เอาออกซะบางส่วนก่อนดีกว่า หมดเลยแล้วกัน ลูกขาดใจเนี่ยสำคัญนัก
โอ้ย นี่ไม่เห็นคนนั่งอยู่นี่หรือไงเนี่ย โห เต็มปากเลย
ไอ้โต เครื่องใช้หนังไม่ดูแลทำความสะอาดมั่ง ว่าโธ่เครื่องมือทำมาหากินแท้ๆ
เครื่องทำลายอนาคตสิไม่ว่า
มึงมีที่ซุกหัวนอนมีที่อยู่ที่กินนะไม่ใช่เพราะมันหรอกเหรอ และที่สำคัญนะกูทำโรงหนังก็ทำเก็บไว้ให้มึงอะแหละ
เฮ็ดไว้ให้ข่อยเหรอ
แมน
ตี
อืม
เก็บไว้ให้ข่อย เป็นหยังลุงคือบ่ให้ข่อยขาย ลูกหลานให้มันทนลำบากเฮ็ดหยัง
เอ้าบักอย่างว่าว่าวจังสั้นวะเนี่ยฮะกูบอกว่าบ่ขายบ่ขายบอกกี่ล้านเทือพันเทือเราบอกว่าขาย ขันมึงสิขายก็ถ่ายกูตายซะก่อนกันแล้วกัน
ให้ลุงตายก่อนแม่นบ่
ไอ้โต ไอ้โต นี่มันเป็นอะไรเนี่ยฮะ
เปล่าลุง ผมไม่ได้คิดจะทำร้ายลุงเลยนะ
ฮันแน่ไอ้ นี่มึงคิดจะฆ่ากูใช่ไหมเนี่ย
บ้าลุง ฉันน่ะรักลุงจะตาย ถ้าฉันคิดจะฆ่าลุงอะนะ ให้ผีผลักสิเอา เลย
ผีพักมันบอก กูบอกแล้วมองนี่บ่มีผีบ่มีผี